พอเราเดินเข้ามาปุ๊บ จะเจอส่วนกลางกันก่อนเลย เป็นฟิตเนสคลับเนาะ ของแกรนด์พลีโน สุขสวัสดิ์ 64 นี่เป็นสระว่ายน้ำนะ ข้างบนจะมีฟิตเนสกับเลาส์ที่จัดประชุมจัดสัมมนาจัดงาน Agent Day อีกด้วยเนาะก็ประมาณนี้เนาะตัดกลับมานะ เนี่ยจะสังเกตนะ นอกจากมีสระว่ายน้ำและฟิตเนสและมีสวน มีที่สามารถแบบวิ่งจ็อกกิ้งได้นี่สนามเด็กเล่นครับผมก็ประมาณนี้ครับ บ้านตัวอย่างของเครือ AP ครับ ซึ่งเป็นบ้านแฝด แบบ สองหลังติดเลยเนาะ แต่บ้านที่จะไปดูในวันนี้อ่ะจริงๆมันมีหลาย type เยอะมากเลยนะแต่จะมีอีก type หนึ่งที่แบบขายหมดแล้ว เราจะไปที่นี่กัน บ้าน type นี้ แต่เป็นบ้านที่ชื่อแอมเบอร์นะ เมื่อเราเข้าไปปุ๊บนะนี่จะสังเกตมีโต๊ะกินข้าว ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์ครัวจะอยู่ตรงนี้กั้นได้อย่างชัดเจนมากนะและสังเกตอะไรรู้ป่ะ เนี่ย พอกั้นปุ๊บเนี่ยควันจะไม่แบบไม่รบกวนตรงโต๊ะกินข้าวเลย เนี่ยแบ่งสรรปันส่วนได้หมดนะ และยิ่งเป็นโครงการ AP ด้วยนะผมพูดตามตรงได้เลยมันก็จะมีการดีลกับช่างตกแต่งภายในก็คือ ในบริษัทวิสต้า ก็อยู่ในเครือ AP เหมือนกันนะพี่ๆใครที่มีสำนักงานมีอะไรอย่างเงี้ยก็คุยได้เลยเนาะ มุมนั่งเล่นจะอยู่ตรงนี้เลยพี่ๆมุมนั่งเล่นนี้เนี่ยโอ้โหกว้างมากนะ แล้วเลี้ยวไปปุ๊บนี่ก็จะเป็นห้องนอนผู้สูงวัย จะเป็นลักษณะนี้เลย เนี่ยนะพอขึ้นชั้น2ปุ๊บเนี่ยนะ อ๋อก็จะเป็นมุมรับแขกด้วยนี่รับแขกเสร็จปุ๊บข้างใน นี่จะเป็นห้องนอนนี้เป็นห้องนอนนี้เลยพี่ๆ อ๋อแบบ เป็นแบบห้องนอน เหมือนเป็นแบบเป็นเด็กโตเลยเนาะพี่ นี่แล้วก็สวยงามนะ พอเข้าไปปุ๊บนะ จะเจอห้องนอนลูก นี่เลยคนที่แต่งงานใหม่แล้วก็มีแผนที่มีลูกนะ ตัวเนี้ยเป็นเหมาะเลย บ้านหลังนี้นะ มันจะอยู่ที่204ตารางเมตรนะพื้นที่ใช้สอย โอเค มา เดี๋ยวตัดมาที่ ห้องต่อไป และนี่ก็คือ Master Bedroom นะ เนี่ยส่งบ้าน AP แต่งมาแบบ กระชับสัดส่วนอันเหมาะสมนี่ระเบียงอยู่นี่ แต่มันจะแคบ มันแคบอยู่นะ แต่ถามว่ายืนได้ไหมยืนได้แหละ เมื่อไปเจอลานจอดรถอะไรเงี้ยข้างๆก็จะเป็นส่วนกลางของคลับ House ฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำด้วยอีกด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเดินถอยมาปุ๊บเดี๋ยวหันข้างมายังตรงนี้ ก็จะเป็นมุม แบบตกแต่งวาง สินค้าแบรนด์เนมเนาะจริงๆอ่ะวางตู้เสื้อผ้าได้เลยนะพี่ๆแต่ว่า อุ้ยติดเราอีกแล้ว มันก็จะเป็นห้องน้ำทรงนี้นะ ถ้าเป็นหลังอื่นอ่ะ มันจะเป็นมีอ่างนะแต่นี่ไม่มีนะแต่ว่าถามว่ามันก็จัดสรรเหมาะสมไหม มันก็เหมาะนะ และนี่อีก type หนึ่งครับเซรีน่าครับผม พื้นที่ใช้สอย 174 ตาราง ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยมีความกว้างพอควร แต่ว่าบ้านที่ดูไปเมื่อครู่กว้างกว่า เดี๋ยวไปดูข้างในกัน หลังจากดูบ้านอีก type หนึ่งมาตอนเข้าก็จะทรงอย่างนี้แหละ มีมุมนั่งเล่นอยู่ตรงนี้ แล้วก็โต๊ะกินข้าวอยู่ตรงนี้นะ ข้างหลังเนี่ยเป็นมุมบาร์บีคิวได้เลยนะ เนี่ยสามารถทำบาร์บีคิวได้เลยนะ แล้วก็ ตรงเนี้ยเป็นมุมนั่งเล่นแบบก็จะเป็นออกมาลักษณะนี้เป็นเคาน์เตอร์ครัวที่มีกระจกกั้นนะ และที่ดูดควันอยู่ตรงนี้ ที่ดูดควันนะ แบบนี้ก็ประมาณนี้นะ และตรงนี้ก็จะเป็นแผ่นโอ๊ย นี่นะก็จะเป็นลักษณะนี้เลย มาเดี๋ยว ตัดกลับมาภาพต่อไป เมื่อเราขึ้นไปชั้น2ปุ๊บจะเจอ master bedroom เลยเนาะ จะเจอ master bedroom ที่แบบใหญ่มากนะ อันนี้โต๊ะไอ้น่าจะเป็นโต๊ะแป้งเนาะเครื่องสำอางอะไรเงี้ย ดีไซน์การออกแบบก็จะทรงประมาณนี้แหละ แล้วก็ นี่ปุ๊บปึ๊บ ตัดกลับมาปุ๊บก็จะเจอ ห้อง master bedroom ที่ลักษณะแบบนี้ โอเค มาเดี๋ยวตัดกลับมาไปด้านซ้าย ด้านซ้ายปุ๊บนะ นี่เป็นห้องสำนักงานนะ จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่งก็ได้นะ เนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงนี้ แล้วก็ส่งตรงนี้อยู่ตรงนี้ และตัดกลับมาก็จะเป็นอีกห้องนอนหนึ่ง รวมกันเป็น โอเค โอเคก็ ครับทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้เดี๋ยวสรุปตอนท้ายคลิปดีกว่านะ ขอรับ
กราบสวัสดีครับพวกเราทุกคนณโอกาสแห่งนี้ผมโจปิยะเข้าสู่รายการล้วงลับจากอสังหาที่เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผม ในเดือนนี้เนี่ยเราจะมาเสนอเรื่องบ้านกันเลยดีกว่าเนาะบ้านหลังนี้มีชื่อว่า Grand Pleno สุขสวัสดิ์ 64 ซึ่งอยู่ในเครือ AP นั่นเอง ซึ่งมันจะห่างจากปากซอยไปโอ้โหเรียกว่ามากโขอยู่นะเกือบ1 กิโลเลยแล้วก็จะมีโครงการที่อยู่ข้างๆก็คือ บ้านกลางเมืองสุขสวัสดิ์แล้วก็ในมีพีโน่ทาวน์มีพีโน่สุขสวัสดิ์แล้วก็มีแบบโครงการแบบ บ้านกลางเมืองทั้งหลายบ้านกลางเมืองทั้งหลายเลยแบบยังไงมีทั้งแกรนด์พีโน่พรีโน่แล้วก็บ้านกลางเมืองอยู่ในตระกูลสุขสวัสดิ์ทั้งหมดเลยในฝั่งธนเนาะเครือ AP เนี่ยถือว่ามีคุณภาพมากเลยทีเดียวถ้าในส่วนของ แกรนด์พรีโม สุขสวัสดิ์64เนี่ยมันจะมีอยู่3 type ด้วยกันนะ type หนึ่งจะเป็นอาร์เชอร์เนี่ยขายหมดแล้วก็จะเหลือแค่ SONIA กับแอมเบอร์ SONIA เนี่ย ในราคาเฉลี่ยนะ คือถ้าเป็นพื้นที่ใช้สอยอ่ะ105 SONIA ก่อนนะ 8.2 ล้านถ้า 8.2 ล้านใช่ไหม 8.2 ล้านสมมติแบบหักลบบวกนิดๆนะ 8.2 ล้าน แล้วก็ถ้าไปหารกับตรงนี้นะราคาเฉลี่ยต่อตารางเมตรอ่ะ 50,000 นะถูกนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตารางวาล่ะ เอา 8.29 เนี่ยนะวิธีการหาเนี่ยถ้าไปหารกับตารางวาเมื่อไหร่นะ 203,000 พี่ 203,000 เลยแบบบ้านแอมเบอร์นะแอมเบอร์เนี่ย ราคา เฉลี่ยต่อตารางเมตรนะถ้าหาจากในส่วนของตารางเมตรก่อนนะตารางเมตรอยู่ที่203ถ้าหารกับในเฉลี่ยต่อตารางเมตรนะจะอยู่ที่ 54,000 ถ้าไปหารกับ203แต่ถ้าหารกับตารางวาล่ะนี่หาง่ายๆเลย ไม่ต้องคิดเยอะเลยพี่เดี๋ยวต่อในส่วนของตารางวา 84.5 ตารางวาเนื้อที่นะ 202,000 อันนี้มันก็ถูกมากนะถูกกว่าบ้านกลางเมืองเสียอีกนะแต่ในส่วนของเรื่องของส่วนกลางก็ดีอ่ะส่วนกลางก็คืออยู่ตรงหน้าของโครงการเลยจะมีสระว่ายน้ำฟิตเนสแล้วก็ห้องประชุมแล้วก็จะมีในส่วนของลานจ็อกกิ้งสนามเด็กเล่นอีกด้วยมีสวนรายล้อมรอบหมู่บ้านเลยเนาะและบ้านแบบนี้เนี่ยมันจะทรงแบบเป็นบ้านแฝดบ้านคู่มากกว่านะแต่อารมณ์อ่ะมันจะเหมือนแบบบ้านเดี่ยวซะมากกว่าเนาะโดยส่วนใหญ่ที่เห็นถ้าไปเปรียบเทียบกับราคาตลาดนะของเครืออื่นอ่ะถ้าเป็นเครืออื่นผมไม่แน่ใจนะอย่างเครือนึงนะโอ้โห แบบเป็นคฤหาสน์เลยราคาแบบโอ้โหปาไปแบบสูงกว่า20 ล้านแล้วแต่เนี่ยถูก ก็แล้วก็เหมาะกับครอบครัวเดี่ยวด้วยที่แบบเพิ่งแต่งงานและมีลูกนะในการตลาดที่ผมเห็นนะก็จะมีผู้รุ่งเรืองทางธุรกิจแล้วก็ผู้ที่แต่งงานแบบเป็นครอบครัวเดี่ยวแยกกันเป็นครอบครัวเดี่ยวอะไรเงี้ยก็จะเหมาะแต่ในส่วนของนักลงทุนที่จะซื้อปล่อยเช่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะก็จะเป็นแบบในส่วนของราคาปล่อยเช่าอ่ะที่ผมเห็นก็อยู่ใน 50,000 แหละ 50,000 ถ้าดีหน่อยก็จะอาจจะต่อรองราคาเหลือสัก 30,000 ก็ว่าได้เนาะแต่ในส่วนนี้ในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็จะมีสายสีม่วงใต้ที่ชื่อว่าสุขสวัสดิ์นั่นเองเนาะก็จะติดกับบิ๊กซีสุขสวัสดิ์แล้วก็โฮมโปรสุขสวัสดิ์นั่นเอง ซึ่งในบ้านหลังนี้เนี่ยถามว่าเข้าซอยลึกไหมมันก็ลึกพอควรนะถ้าไปเลาะออกกับพระราม2จะเจอบ้านกลางเมืองเจอพลีโน่อะไรเงี้ยแกรนด์พลีโน่อะไรเงี้ยแล้วก็พวกบ้านกลางเมืองทั้งหลายในเครือ AP เนี่ยเรียกได้ว่าแบบโอ้โห มันตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบรักความสงบเนาะแล้วก็คนที่แบบว่าอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยคนที่แต่งงานอยากมีลูกอะแยกย้ายแบบเป็นครอบครัวเดี่ยวก็จะเหมาะกับตรงนี้แล้วก็จะ อยู่คนเดียวแบบสงบอะไรเงี้ยก็จะเหมาะกับการอยู่บ้านแบบประเภทแบบ SONIA มากกว่าจะไม่เหมาะกับแอมเบอร์แอมเบอร์มันขนาดกว้างนะมันจะเหมาะกับแบบครอบครัวเดี่ยวซะมากกว่าโดยส่วนใหญ่เท่าที่เห็นผมวันนี้เวลาหมดเวลาสูงแก่เวลาพอดีสับดีอยู่อย่างมีความสุขนึกถึงคุณโจปิยะ Property Invest Consultant ครับผมแล้วกันแล้วเอาไว้เจอกันว่าจะเป็นบ้านหรือจะเป็นคอนโดหรือจะเป็นอาคารพาณิชย์หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่โปรดติดตามตอนต่อไปเท่านี้ครับขออนุญาตลงจากคลิปครับผมสวัสดีครับ